Honda Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด S vtec เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เกียร์ธรรมดาแต่งครบ แม็กลายสวยค่ะ ท่อแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ smart สุดๆเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีม ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทส่ง หกพัน กว่าบาท คนซื้อรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ น่าใช้สุดๆค่ะ ขับดีเครื่องแรงมากๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ นั่งสบายสุดๆ และก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีได้เครื่องยนต์ vtec หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เบนซินค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ